สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พี่พี่น้องหลายครับ หวยวิ่งงวด ที่สิบหกตุลาไป มันพลาดครับ ดันไปกระดก จึงงวดมานี่ก็เข้ามาตลอดเลยครับผมเลขวิ่ง เฉพาะสูตรนี้ ตลอดครับ งวดของ สิบหก ตุลา เพราะว่า ผมเอางวดของ อ่าหนึ่งตุลาทำเสร็จนะมันจะได้เก้าสี่เลขวิ่ง แต่ว่ามันออกหนึ่งศูนย์หก กลายเป็นกระดกหัวขึ้น ข้างล่างก็หนึ่งห้านะครับผม อ่ะเรามาดูงวดนี้กันต่อนะครับพี่น้องครับ สูตรง่ายๆเหมือนเดิมครับผม ผมจะทำให้ดูนะครับเราของเอางวด สิบหกตุลา หลักแสนนะครับผม หลักแสนตัวตั้ง หก หนึ่ง สาม หนึ่งศูนย์หก แล้วเอา เลขสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่าง ไปบวก หลักการง่ายๆนะครับผม หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับผม หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด เราก็ จะได้เลขวิ่งมา สองตัวคือเจ็ด กับหนึ่ง ของงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม เจ็ด กับหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่างวดนี้จะมาไหมนะครับผม จะได้ของงวดเราทำของงวดที่สิบหกตุลานะครับผม มันจะได้ของงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ งวดนี้จะได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับจะมาหนึ่งตัวเผลอๆมาสองตัวครับ ลองเอาไปทำดูนะครับผม ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะขึ้นจะขึ้นบนนะครับหวยนี้จะขึ้นบนถ้าส่วนใหญ่ ลองเอามาดูนะครับผม ลองเอาไปทำดูจับใส่กันนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามจนดูจนจบนะครับผม ขอบคุณครับ